สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้ฝนเพิ่งจะตกไปกับวันนี้เลยจะมาเก็บ แตงกวาเอาไปทำตำแตงกิน ช่วงนี้ผักงามมากเลย หลายลูกเลยเก็บไปหลายรอบแล้วนะเนี่ย ออกมาอีกเยอะเลย เดี๋ยวไปตะกร้ามาใส่ก่อน โอ้แก่แล้วมั้งอันนี้ บางทีก็กินไม่ทัน โอ้ลูกนั้นใหญ่เบ้อเริ่มเลย มาแล้วนี่แก่แล้วเนาะ ต้องเก็บแล้ว อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้ว มีลูกเล็กๆอีกเยอะเลย กำลังออก นี่ข้างบนนี้ก็มี ต้องหมั่นคอยมาดู มันยังไม่ทัน อุ๊ย มีอีกลูกหนึ่งนี่ทำไมมองไม่เห็นเนี่ย ไม่ใหญ่มาก กลัวจะเหยียบ โอ๊ย เกือบไม่เห็นเห็นป่ะ อ๋อนี่ บางทีก็เหมือนเห็นแวบๆพอเข้ามาดูอีกทีหาไม่เจอเจอแล้ว นี่ใช้ได้ ถ้าจิ้มน้ำพริกนี่จะเก็บลูกเล็กๆถ้าลูกใหญ่แล้วก็เอาไว้ตำแตง มีเยอะเลยอุยตายแล้วลูกนี้เพิ่งเห็น ตรงนี้ก็ดูทุกวันนะเนี่ยแต่ไม่เห็น มันพลาดสายตาไปได้ยังไง อีกลูกนึงต้องปล่อยละ เอาไว้ทำพันธุ์ข้างในนู่นก็เหมือนกัน ใหญ่แล้วต้องทิ้งละ เอาไว้เอาเมล็ด เวลาเขาออกลูกนี่จะหายาก เพราะสีมันสีเดียวกันหมด นี่นี่ดู ดูลูกนี้ หลบอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ ตายแล้ว เริ่มเทิมเลย เราก็ดูทุกวันนะแต่ ทำไมหลบอยู่ได้ยังไง ดูสิ ใหญ่ เบ้อเร่อเลยดูสิ อันนี้เก็บเมล็ดไว้กินได้เลย เมล็ดต้องแดงแล้วแน่ๆเลย นี่เห็นไหม ใหญ่มาก เอาไปต้ม ไก่มะระเห็ดหอมแล้วกัน ดูบวบงู บวบงูก็ เริ่มเยอะขึ้นแล้ว ต้องทยอยเก็บไม่งั้นไม่ทันกิน กำลังอ่อนเลย นี่เห็นไหม เราชอบกินเล็กๆกำลังดี เนี่ยอย่าง อันเนี้ย ใหญ่กว่านี้หน่อยก็ได้ จะหวานกรอบ บวบงูถ้าใคร ไม่เคยกินนะ ลองปลูกดู อร่อยมาก หวานกรอบ จะปิดทางเดินฉันกันหมดเลยนะ การใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่แล้วเราไม่สามารถปรับตัวได้ ก็จะอยู่ค่อนข้างยาก อย่างอาหารการกินที่กินกันอยู่เนี่ย ก็ พยายามที่จะหาอาหารไทย เพราะว่าวัฒนธรรมมันค่อนข้างจะแตกต่าง ฝรั่งเขาจะกินเนื้อนม เนย ขนมปัง แล้วก็เนื้อสัตว์เป็นส่วนใหญ่ ผักเนี่ยเขาจะกินน้อยมาก สำหรับคนไทยเนี่ยหลักๆแล้วก็จะกินผักเนาะ ลองดูเลยพวกเมนูอาหารต่างๆของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผัก เพราะฉะนั้น เราถึงต้องปลูกผัก เพราะว่าถ้าเกิดว่าหาซื้อกินที่นี่เนี่ย มันหายาก ถ้ามีก็ค่อนข้างจะราคาแพง การปลูกเนี่ยจึงเป็น วิธีที่ดีที่สุด ถึงแม้ว่ามันจะได้กินแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่เราก็สามารถแช่แข็งเก็บไว้กินได้ ช่วงแรกๆเราปลูกก็ ไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอกนะ เราก็จะปลูกขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง ก็เรียนรู้ไป มันมีหลายเพจที่เขาทำเกี่ยวกับการเกษตรเนี่ย ก็ ลองฟังเขาลองดูเขาแล้วก็ปลูก ทุกวันนี้มันก็ ดีขึ้น ถือว่าดีขึ้น ก็ได้กินเยอะขึ้น บางอย่างที่ไม่คิดว่าจะได้กินก็ก็ได้กิน ก็ต้องลงทุนลงแรง เพราะว่าเราทำงานด้วยไง เราจะต้องมาปลูกผักด้วยมันบางทีมันก็ค่อนข้างเหนื่อย แต่ก็โชคดีตาไม้แกก็ช่วยนะ บางทีแก กลับเลิกงานมาก่อนเราเนี่ย แกก็รดน้ำให้มา เอ่อถอนหญ้าให้แกก็ช่วย บางครั้งเรากลับมาก่อนเราก็ ทำเอง บางครั้งก็เทวดาช่วย ฝนตกก็ รดน้ำให้เรา อย่างเมื่อวานนี้ฝนก็เพิ่งตกไป วันนี้ก็เลยสบาย ไม่ต้องรดน้ำ ก็แค่มาเดินดูพวกหนอน มาเดินถอนหญ้า แล้วก็มาเก็บผักบางชนิดที่พร้อมกินได้แล้วเนี่ย เอาไปทำกับข้าว ไปเก็บต่อ มะระกับบวบงูนี่ ออกลูกเยอะเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนี่ยต้องกินไม่ทันแน่ๆเลย แต่เวลาเรากินไม่ทันเราก็จะเก็บแบ่งไปให้คนไทยที่เขาอยู่รัฐอื่นที่เขาไม่ได้ปลูกด้วย เพราะมีบางรัฐที่ บางคนเนี่ยเขาไม่ได้ ไม่ได้มีที่ไง บางคนเขาอาจจะอยู่หอ อยู่อพาร์ตเมนต์อะไรพวกนี้เขาก็จะไม่ได้ปลูก เขาก็จะใช้ซื้อ ถ้ารู้จักกันก็จะส่งไปให้ อันนี้กำลังโตเลย การแต่งงานกับคนต่างชาติไม่ใช่ว่าจะสบายเสมอไปนะ บางคนที่เขาแต่งงานมาแล้วสามีเขารวย เขาก็ถือว่าเขาโชคดี เขาก็อยู่แบบสบายๆ แต่บางคนแต่งงานมาเหมือนอย่างเราเนี้ย ตาไม้แกก็ก็เหมือน ผู้ชายไทยทั่วๆไปก็คือทำงาน หาเงินหาเช้ากินค่ำเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเขามีความรับผิดชอบ เขาก็ จะไม่ผลักภาระมาให้กับ คู่สมรส อย่างเราเนี่ยเราไม่เคยจ่ายค่าอะไร ค่าน้ำค่าไฟอะไร ตาไม้แกจ่ายหมด แกจะรับผิดชอบทุกอย่าง เราก็จะแค่ทำกับข้าวให้เขากิน ทำความสะอาดบ้านเหมือนกัน สำหรับฝรั่งที่เขา ทำงานเก็บเงินเนี่ย เขาก็มีภาระที่จะต้องจ่ายของเขา เราซึ่ง เรามาเนี่ยเราไม่มีภาระอะไรเราก็หางานทำเก็บเงินของเรา ส่วนหนึ่ง ฝรั่งบางคนเนี่ยที่มาที่แต่งงานกับคนไทยบางคนก็อาจจะมีค่า ค่าบ้านเขาอาจจะผ่อนบ้านผ่อนรถ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายอื่นอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเขาผ่านการหย่ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องมี child support ก็คือจะต้องส่งเงินให้ภรรยาเดิมแล้วก็ส่งเงินเลี้ยงดูบุตรเขาด้วยอันนี้มันก็จะเป็นภาระแต่เราโชคดีตรงที่ตาไม้เนี่ยแกไม่ได้มีภาระอะไรเขาเคยแต่งงานมาแล้วแต่ภรรยาเขาเสียชีวิตไป ค่าบ้านก็ไม่ต้องผ่อนเพราะว่าแกมีบ้านของแกแล้วรถก็ไม่ต้องผ่อน ก็คือโชคดีที่แกไม่มีหนี้สินเราก็อยู่ได้อย่างสบายสองคนตายายเรื่อยๆไม่ลำบากมาก ก็เสียภาษีให้รัฐมีประกันก็คงเป็นค่าใช้จ่ายพวกนี้ เงินส่วนหนึ่งก็เก็บด้วย อันนี้ก็เป็น แผนที่สำหรับฝรั่งที่เมื่อเกษียณแล้วเขา จะได้รับเงินเกษียณเงินช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ยก็อยู่ที่ภาษีที่เขาจ่ายไปด้วยแล้วก็เงินเก็บที่เขาจะส่ง เพื่อเป็นเงินเกษียณในอนาคตด้วยเพราะนั้นมันไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆเพราะก่อนที่เขาจะมีเงินช่วยเหลือในช่วงเกษียณเขาส่งมาเยอะมากฝรั่งเขาถึงจะได้เงินช่วยเหลือถ้าเกิดเขาไม่ได้ส่ง เขาก็เหมือนคนไทยนี่แหละก็ได้เงินแค่เงินเกษียณอายุนิดๆหน่อยๆไม่ได้เหมือน คนที่เขาเกษียณแล้วสบาย ก็เหมือนคนไทยเนี่ยแหละ คือเกษียณแล้วก็ได้เงินนิดหน่อยประทังชีวิตแค่นั้นเอง อย่าไปคิดว่า อยู่ต่างประเทศแต่งงานกับคนต่างชาติแล้วจะสบาย ไม่เสมอไป เห็นไหมดอกอะไร ตำลึง จะเก็บเมล็ดเอาไว้ปลูกปีหน้า ตำลึงกับผักบุ้งเนี่ยแหละ จะเก็บเมล็ดไว้ โอ้ย ดูตำลึงมาพัน ผักบุ้ง ทำรั้วไว้ให้ก็ไม่ไปไต่ นี่มาไต่รั้วนี่ หญ้าก็แอบขึ้นเยอะนะเนี่ย ปลูกไป อย่างละนิดอย่างละหน่อย ก็ได้กิน ลมแรงดี เย็นสบาย เคยมีน้องคนไทยที่เขามาอยู่ก่อนเราที่อเมริกาเนี่ย ไม่ไกลกันมาก เขาเคยเล่าให้ฟังว่าแฟนเขาเนี่ย เอ่อ ห้าม ไม่ให้เอาอาหารที่กลิ่นแรงๆเนี่ยเข้ามาในบ้าน อย่างเช่นต้นหอม ผักชี เอ่อ กระเทียม หัวหอมเนี่ยห้ามเลย ไม่ให้เอาเข้าบ้านเลย กะปิ น้ำปลาอะไรพวกเนี้ย น้องคนนี้จะกินอาหารแทบจะกินอาหารฝรั่งเลย เขาจะกินอาหารไทยก็ต่อเมื่อเขาออกไปตามร้านอาหารไทยก็จะได้กิน แต่ถ้าอยู่บ้านเนี่ยเขาจะกินแต่อาหารฝรั่ง เราโชคดีตรงที่ตาไม้เนี่ย แก เข้าใจ แกก็ตามสบายเลย เราอยากจะกินอะไร จะซื้ออะไรเข้ามาในบ้านเนี่ย แต่อย่างนึงที่ยังไม่เคยซื้อเข้าบ้านเลยคือทุเรียน <laughs> เพราะไม่มีให้ซื้อ ถ้ามีก็คงก็คงจะซื้อเข้าบ้านแหละ ร่วมโต๊ะแกก็ให้นั่งร่วมด้วยกันนะ อย่างเช่นเรากินน้ำปลา เรากินอ่า น้ำพริกกะปิอะไรเงี้ย แกก็ไม่ได้ว่าอะไร กินได้ แต่ก็มีบางครั้งเหมือนกัน เช่น แกจะถามว่า กินอะไรทำไมกลิ่นแรงจัง จริงๆแกไม่ใช้คำว่าเหม็น แกใช้คำว่ากลิ่นแรง ก็ค่อนข้างจะสุภาพ แกก็คงจะรู้สึกเหม็นนั่นแหละ อย่างเช่นพวก อืม อ่า ปลาเค็ม เออ ปลาอินทรีเค็มเนี่ยจะกลิ่นแรง แกเคยถามว่ากินอะไร แล้วก็น้ำพริกกะปิ แกก็เคยถามว่าเรากินอะไร แต่พอเราถามแกว่าเหม็นเหรอ แกก็บอกไม่ไม่ ไม่ ไม่เป็นไร แกก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่เราก็รู้นะว่า เขาคงจะเหม็นแหละ แต่เขาไม่ได้ว่าอะไร แต่เราก็จะให้เขาเคยชิน เพราะว่าถ้าเกิดเขาเคยชินกับกลิ่นแล้วเนี่ย เขาจะไม่รู้สึกเหม็น เหมือนกับน้ำปลาเนี่ย เราทำอาหารให้เขากินแล้วเนี่ย เขาเคยชิน เขาก็ไม่รู้สึกเหม็นแล้ว ก็เหมือนกับ ว่ามันต้อง มันต้องได้กลิ่นไปเรื่อยๆ จน จนกระทั่งรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่น ปกติกลิ่นธรรมดา ก็ต้องฝึกกันไปเนาะ ก่อนที่เราจะมาอยู่ที่อเมริกา เราก็เคยคิดว่าฝรั่งเนี่ยเขาจะรูปร่างดี สูงใหญ่ แล้วก็หุ่นดี เหมือนในหนังที่เราเคยดูอะเนาะ แต่พอมาอยู่แล้วเนี่ย เอ่อ ส่วนน้อยที่จะรูปร่างดี ส่วนใหญ่จะเป็นพวก อ่า อายุน้อยๆ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ แต่สำหรับฝรั่งที่เขาแต่งงานแล้ว มีลูกแล้ว หรือว่าโตๆหน่อยเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะ รูปร่างท้วม หรือไม่ก็อ้วน <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าอาหารที่เขากิน ก็จะเน้นพวกเนื้อนมไข่อะไรพวกนี้อย่างที่เรารู้กันเนี่ย เขาก็จะอ้วนหน่อย แล้วก็ไม่สูงด้วยนะ ตอนแรกเราคิดว่าเออฝรั่งเขาน่าจะสูงนะ ก็ไม่สูงนะ โดยเฉพาะ คนที่มีเชื้อสาย ของอินเดียนแดง ตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยจะไม่ค่อยสูงใหญ่ ก็จะรูปร่างเหมือนคนไทยนี่แหละ มีฝรั่งหลายคนเลยที่ตัวเล็กกว่าเรา ในที่ทำงานนะ ส่วนใหญ่เขาจะใหญ่กว่า เขาจะหนากว่าแค่นั้นเอง เพราะว่าอาหารที่เขากิน มันจะต่างกับอาหารที่เรากิน ของเราเน้นผักเน้นสมุนไพร อัญชันนี่เริ่มออกเป็นดอกให้เห็นแล้ว สีม่วงๆ เริ่มเด็ดเอาไป ใส่กับ หม้อหุงข้าว เวลาหุงข้าว ก็จะได้ข้าวสีม่วง ได้สมุนไพร ในข้าวบ้าง อีกหน่อยก็จะเก็บไม่หวาดไม่ไหวแล้ว อัญชันนี่เวลางามๆเนี่ยออกเยอะมาก เก็บมะเขือยาว เดี๋ยวจะแก่ซะก่อน ได้แล้ว เมื่อวานเก็บไปแล้วลูกนึงนะเนี่ย วันนี้มาเอาอีกลูกนึง อีกสองสามลูกนี่ เดี๋ยวรอให้ใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงแล้วค่อยเก็บ ได้ลูกนึง กินทีละลูกสองลูก อยู่อเมริกาเรื่องสุขภาพเนี่ยเรื่องใหญ่เลย เพราะว่าการหาหมอที่เนี่ย เหมือนถูกปล้น บอกตามตรงเลยว่าเหมือนถูกปล้น ก่อนจะ หาหมอเนี่ยเราต้องนัด พอเรานัดหาหมอแล้วเนี่ย เขาจะ ให้วันนัดเรา พอได้วันนัดปุ๊บ ไปถึงเนี่ยเขาจะซักประวัติเราก่อน แล้วก็จะถามว่าเรามีประกันอะไร ถ้าไม่มีประกันเนี่ยเขาไม่รับนะ ถึงถ้าเขารับเนี่ยเขาก็จะซักถาม ค่อนข้างเยอะ ว่าเราสามารถจ่ายเงินเขาได้อะไรยังไงค่อนข้างลำบาก แต่ถ้ามุติว่าเรามีประกัน เขาก็จะรับรักษาเราเลย ก่อนจะเจอหมอก็จะต้องจ่ายเงินก่อน อันดับแรกเลย ก็จะมีเขาเรียกโคเป ก็คือมีการจ่ายเงิน ถึงแม้ว่าเราจะซื้อประกันแบบพรีเมียม ไม่ต้องจ่ายโคเปนะ เราก็ต้องจ่าย จ่ายก่อนเสร็จแล้วก็หาหมอ หาหมอแล้วหมอก็จะชาร์จกับทางประกัน ถ้าเกินจากที่ประกันจ่าย เราก็จะต้อง จ่ายส่วนเกิน มีครั้งหนึ่งตาไม้แกเคยทำตา เคยมีปัญหาเรื่องตา คิดว่าเหมือนกันแบบเป็นต้อกระจกอะไรพวกนี้ แล้วก็ต้องผ่าตัด เขาจะนัดเลยว่า ก่อนจะทำแต่ละข้างเนี่ย ก็จะจ่ายเงินประมาณแสนกว่าบาทต่อข้าง จ่ายก่อนนะ จ่ายก่อนถึงจะทำ เสร็จข้างหนึ่งก็นัดอีกข้างหนึ่ง แล้วก็ จ่ายอีกแสนกว่า เบ็ดเสร็จก็เสียไปทั้งหมดสองแสนกว่าบาท หลังจากนั้นประมาณสองเดือนสามเดือนได้ ก็มีบิลเรียกเก็บ ค่าเครื่องมืออุปกรณ์ค่าห้องที่ทำการผ่าตัดตามมาอีก ซึ่งงงมากเลย ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยจ่ายเงินไปก่อนแล้วนะ ต้องมาจ่ายค่าห้องค่าเครื่องมืออุปกรณ์ค่ายาที่ทำการผ่าตัด สรุปเงินที่เราจ่ายไปครั้งนั้นน่ะ เป็นการจ่ายให้หมออย่างเดียว ไม่ได้จ่ายให้สถานที่ ที่เราไปทำก็คือโรงพยาบาล ถึงบอกไงอยู่ที่นี่เนี่ย ถ้าสุขภาพไม่ดี จะต้องไปหาหมอเนี่ย คือเหมือนถูกปล้น ถ้าถ้าจะพูดจริงๆแล้วมันน่าจะยิ่งกว่าปล้นอีกนะ เพราะว่าถ้าเราถูกปล้นเนี่ย เราจะถูกเอา สินทรัพย์ที่เรามีอยู่ ติดตัวอยู่เนี่ยเขาก็เอาไปแค่นั้น แต่สำหรับโรงพยาบาลหรือหมอเนี่ย มันเอาไปหมดแล้วนะ มันยังตามมาเก็บที่บ้านอีก บางครั้งเราต้องเป็นหนี้เพื่อที่จะจ่ายเขาผ่อนจ่ายเป็นรายเดือนเป็นรายปีอะไรก็ต้องไปคุยกับเขา น่าจะใช้คำว่ายิ่งกว่าถูกปล้นอีกนะ ประกันที่เราซื้อก็ใช่ว่าจะถูกนะ ปีหนึ่งจ่ายเป็นแสนๆต่อปีต่อคน ประกันก็แพง แถมยังต้องมา เสียเพิ่มให้กับ ทางหมอทางโรงพยาบาลอีก เพราะว่ามันมีบางโรคที่ประกันเขาไม่ครอบคลุม ไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเรามีบัตรทอง มีอนามัย มีคลินิก จะต่างกัน ของเรานี่ถ้าหาคลินิกหรือไปหาหมอช่วงวันหยุดนี่ โดนชาร์จเต็มๆ อยู่ยาก ลูกแพรที่ปลูกเอาไว้ ใกล้จะได้กินแล้ว อันนี้บอกเลยเราปลูกเองนะ ต้นนี้เราปลูกเองตอนเรามาอยู่ใหม่ๆ ปีที่แล้ว ออกลูกนิดหน่อย ไม่เยอะ กินไม่ทันกระถิกกระลอก มันเก็บหมด ไม่ได้กินปีที่แล้ว ปีนี้เยอะมากออกมาจนเนี่ย กิ่งมันโน้มออกมาหมดแล้ว ตรงนู้นก็เหมือนกัน กิ่งโน้มออกมา ปีนี้ก็คงได้กินแหละ ตอนนี้รออยู่ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะแก่พร้อมกินตอนไหน เพราะไม่เคยปลูก แต่คงได้กินแหละปีเนี้ย เพราะมีเยอะกระถิกกระลอกมันคงไม่กินหมดหรอก วันนี้ก็ เมาส์ฝรั่งมาเยอะแล้ว เดี๋ยวกลับเข้าบ้านไปทำกับข้าวดีฝ่า ผักเต็มตะกร้าแล้วด้วย กลับบ้านไปทำกับข้าวกัน ไป ดู มันหนักซะกิ่งโน้มมา ขวางทางแล้วเนี่ย ชนทุกวัน คลิปนี้ถ้าใครดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ บ๊ายบายค่ะ ไปทำกับข้าวก่อน